นิทานเรื่อง ว้าว ยายเช้าสวยจัง เช้าวันใหม่ อากาศสดใส ยายเช้าเดินไป เดินเล่นออกกำลังกาย อุ๊ย ว้าย อยากเดินแฟชั่น อาบน้ำแต่งตัว ใจสั่นระรัว จะไปเดินแฟชั่น ประดับดอกไม้ หลากหลายสีสัน งานเดินแฟชั่น ต้องสวยจริงๆ ว้าว ยายเช้าสวยจัง เด็กๆรู้ไหม ภาพสะท้อนในกระจก จะกลับซ้ายเป็นขวา กลับขวาเป็นซ้าย ยายเช้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจ ผู้คนมากมาย ต่างสนใจยิ่ง พากันวี้ดว้าย ยายเช้าสวยจริง ยายเช้าสวยยิ่ง สวยจริงกว่าใคร ชุดผ้าริ้วปลิวไสว ยายเช้าสวมใส่ สวยใสวิ้งวิ้ง ยายเช้าสวยจริง ยายเช้าสวยจัง ผู้คนปรบมือ อึ้งอือกราวใหญ่ ยายเช้าสวมใส่ ชุดลายนกยูง พร้อมใส่ส้นสูง มุ่งเดินตั้งใจ ผู้คนมากมาย ส่งเสียงร้องดัง ว้าว ยายเช้าสวยจัง ชุดลายทะเล เฮเฮ่สุขใจ ยายเช้าสวมใส่ ตั้งใจมุ่งเดิน ผู้คนเพลิดเพลิน ส่งเสียงร้องดัง ว้าว ยายเช้าสวยจัง ชุดผีเสื้อแสนสวย มากด้วยสีสัน ยายเช้าสวมพลัน แล้วก้าวออกเดิน ผู้คนเพลิดเพลิน ส่งเสียงร้องดัง ว้าว ยายเช้าสวยจัง ชุดผู้พิทักษ์สัตว์ป่า ออกแบบมาดูสวยเก๋ๆ สวมใส่สุดเท่ เก๋ไก๋น่าดู ผู้คนร้องอู้หู อู้หู ว้าว ยายเช้าสวยจัง นางแบบสวยๆ นวยนาดเดินเดิน ทุกคนสวยเหลือเกิน ผู้ชมเพลิดเพลิน ส่งเสียงร้องดัง ว้าว ทุกคนสวยจัง เตรียมเดินรอบใหม่ แต่งชุดไทยเท่ ยายเช้าสวยเก๋ สุดเท่ภูมิใจ ได้แต่งชุดไทย สวยใสแน่นอน พอเริ่มออกเดิน ผู้คนเพลิดเพลิน ตื่นตาตื่นใจ ยายเช้าสวยใส แต่งชุดไทยวิ้งวิ้ง ยายเช้าสวยยิ่ง สวยจริงสวยจัง ผู้คนปรบมือ เสียงดัง เสียงดัง ดัง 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 เพิ่มพลังให้ ยายเช้าสุขใจ ยายเช้าตั้งใจ ชอบเดินแฟชั่น ยายเช้าสุขสันต์ ยายเช้าปลื้มใจ ยายเช้าภูมิใจ ได้เดินแฟชั่น